ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้
ปาเจ ราจาริยาโหนติง คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประนดน้อมสการ บูรพคณาจารย์ ผู้กอบเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตะเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทิน ปัญญาวุฒิง กะเรเต เต ทินโน วาเท นามา มิหั ง
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ปกครอง และลูกๆที่รักทุกคนนะครับ สำหรับในวันนี้ ผมนายเฉลิมพลพันบัวผู้อำนวยการโรงเรียนวัดใหม่ผดุงเขต ในฐานะ ที่เราเปิดภาคเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบบ New Normal ในสถานการณ์ที่พวกเรารับทราบกันดีนะครับว่าอยู่ในช่วงของ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในวันนี้จะเป็นกิจกรรม เนื่องใน โอกาสพิธีไหว้ครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะเป็นมิติใหม่อีกครั้งหนึ่งที่เราจัดพิธีไหว้ครูในแบบทางทางไกล นะครับเพราะเนื่องจากว่าเราไม่สามารถจะเปิดเรียนในโรงเรียนได้ แต่การจัดการศึกษานั้นก็จะต้องเดินต่อไปขับเคลื่อนต่อไป และพิธีไหว้ครูเป็นพิธีสำคัญ ซึ่งแสดงถึง การมีครูบาอาจารย์ การมีสัมมาคารวะการเคารพซึ่งกันและกัน ระหว่างลูกศิษย์คือลูกๆของวัดใหม่ผดุงเขตทุกคนกับคุณครู ทุกท่านซึ่งได้ทำการสอน ในปีการศึกษานี้ รวมถึงระลึกถึงครูบาอาจารย์ที่เกษียณอายุราชการไปแล้วหรือล่วงลับไปแล้ว เป็นวัฒนธรรมอันดีงาม เป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาตินะครับซึ่งจะกำหนดทุกปีในวันพฤหัสบดี ซึ่งในวันนี้ก็เป็นโอกาสดี นะครับเป็นวันพฤหัสบดีซึ่งเป็นวันครู โดยตามหลักทั่วไปถือว่า พระพฤหัสบดี เป็นครูของเทวดาทั้งหลาย จึงกำหนดในวันพฤหัสเป็นวันครู นะครับเป็นวันไหว้ครู และในวันนี้ นะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ซึ่งครูบาอาจารย์ก็จะได้มาให้ ความรู้มาอวยพร นะครับลูกๆทุกคน ก็รับคำอวยพร รับธรรมในสิ่งที่ดีที่งาม ในการไหว้ครูนั้นสิ่งสำคัญก็จะมีพานไหว้ครู นะครับพานไหว้ครูนั้นจะมีส่วนประกอบของพาน ก็จะเป็นดอกไม้เป็นส่วนใหญ่ประมาณสี่ชนิดชนิดแรกคือหญ้าแพรก หญ้าแพรก นะครับถ้าเราเห็น หญ้าแพรกจะมีใบเรียวใบเล็กๆแล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับความหมายของหญ้าแพรกก็คือการเจริญเติบโต ความมีความรู้ที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆของเด็กของลูกศิษย์ นั่นคือความหมายของหญ้าแพรก นะครับ ส่วนชนิดที่สองคือดอกเข็ม ดอกเข็ม ถ้าที่บ้านเราปลูกจะเห็นว่าดอกเข็มเวลาบานจะมีลักษณะตูมเรียวแหลม นั่นก็แสดงให้เห็นถึงความเฉียบแหลมความฉลาดเฉียบแหลมของลูกๆของนักเรียนจากการศึกษาเล่าเรียนจากครูบาอาจารย์ที่ได้สั่งสอนนะครับแล้วชนิดที่สามคือดอกมะเขือ ดอกมะเขือถ้าเราสังเกตเวลาออกดอกดอกมะเขือจะไม่บานขึ้นไปจะโค้งลงสู่ดินคือโค้งลงเป็นตัวตัวงอลงไปนั่นแสดงให้เห็นว่าลูกๆนักเรียนเด็กไทยของเรามีความสุภาพอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตัวอันเป็นกิริยามารยาทและความดีความงามของลูกๆนะครับและสุดท้ายชนิดสุดท้ายคือข้าวตอกข้าวตอกถ้าเรามองถึงเมล็ดข้าวนะครับข้าวตอกเป็นตัวแทนของข้าวคือเมล็ดข้าวข้าวเมื่อบานชูช่อนะครับก็จะเลียวตรงเสมอคือตรงขึ้นไปไม่มีการหักนั่นก็แสดงถึงการที่เป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนไม่เกียจค้านก็จะทำให้มีความซื่อตรงมีความตรงไปตรงมาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ในดอกไม้สี่ประเภทในพานไหว้ครูก็บ่งบอกถึงการศึกษาเล่าเรียนที่ในปีนี้เราเรียนแบบ New Normal เราเรียนแบบทางไกลผ่านระบบนะครับออนไลน์นะครับ on hand on demand หรือ on ทั้งหลายที่โรงเรียนสามารถดำเนินการได้ก็ขอให้ท่านผู้ปกครองลูกๆตั้งใจนะครับตั้งใจจนกว่าที่วิกฤตการณ์จะคลี่คลายเราก็จะมาเรียนในโรงเรียนแต่ถ้ายังเรียนไม่ได้เราก็ต้องเรียนอย่างนี้วิธีการวัดผลการประเมินผลก็จะปรับตามสภาพนะครับในปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่เราต้องร่วมกันนะครับในการที่จะพ้นจากสถานการณ์นี้และก็การศึกษาก็จะเจริญต่อไปจะก้าวหน้าต่อไปเพราะการศึกษาคือความเจริญงอกงามของเด็กๆของลูกศิษย์นะครับกล้วยไม้มีดอกช้าฉันใดการศึกษาเป็นไปเช่นนั้นแต่ออกดอกออกดอกคราใดงามเด่นการศึกษาปลุกปั้นเสร็จแล้วแสนงามก็ขอให้ลูกๆทุกคนนะครับมีความเจริญก้าวหน้ามีความสำเร็จตามสิ่งที่มุ่งหวังเป็นทรัพยากรที่ดีที่มีคุณภาพของโรงเรียนของประเทศชาติของเราสืบต่อไปครับก็ขออำนวยอวยพรให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จเนื่องในวันไหว้ครูประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นักเรียนที่รักของครูทุกคน ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติแบบนี้ เราจำเป็นต้องห่างไกล แต่ความเป็นครูและศิษย์นั้นไม่เคยห่างกัน คณะครูโรงเรียนวัดใหม่ผดุงเขตทุกท่าน ยังมีความคิดถึงห่วงใย และมีสายสัมพันธ์ที่เป็นห่วงแห่งความรักต่อนักเรียนเสมอมา เนื่องในโอกาสวันไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ครูขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงอำนวยพรให้นักเรียนของครูทุกคน พบแต่ความสุข ความเจริญ ปราศจากทุกโศกโรคภัย ภยันอันตรายใดๆที่เข้ามา ก็ขอให้มลายสาบสูญไป พบแต่พรอันประเสริฐ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้ทุกคนจงตั้งใจเรียน เป็นศิษย์ที่ดีของครู เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นคนที่ดีของสังคม เป็นประชากรที่ดีของประเทศชาติ ตลอดกาลและตลอดไป ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคน ในวันไหว้ครูของนักเรียนโรงเรียนวัดใหม่ผดุงเขต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ครูขอพรให้นักเรียนทุกคน เป็นเด็กดี มีน้ำใจ ตั้งใจเรียน ทำหน้าที่ของตัวเองในแต่ละด้านให้ดีที่สุด ขอให้นักเรียนทุกคนประสบแต่ความสุข ความเจริญ ความสำเร็จในชีวิต อยู่ในสังคม New Normal ได้อย่างปลอดภัย และมีคุณภาพ และเมื่อโรงเรียนสามารถเปิดเรียนได้ตามปกติ พวกเราได้ได้มาเรียนร่วมกันอย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนของโรงเรียนใหม่ผดุงเขต ครูในฐานะตัวแทนครูคนหนึ่งของโรงเรียนวัดใหม่ผดุงเขต รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวในพิธีไหว้ครูออนไลน์ของเราในวันนี้ ครูก็ขอให้นักเรียนทุกคน ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน มันฝึกฝนตนเอง มันฝึกฝนทักษะต่างๆ เพื่อจะได้นำความรู้และสิ่งดีๆที่พระครูสอนเอาไปประกอบอาชีพไปดำรงชีวิตของตนเอง ซึ่งการไหว้ครูปีนี้ ครูก็คงต้องขออวยพรนักเรียนผ่านทางออนไลน์ เพราะว่าช่วงภาวะโรคระบาด เราจะไม่สามารถมาไหว้ครูได้อย่างทุกๆปี ครูก็ไม่มีอะไรมาก ครูอยากให้นักเรียนรู้จักเคารพตนเอง มีความมั่นใจในตนเอง ให้ความศรัทธาตนเอง เพราะตัวเราก็ถือเป็นครูที่สำคัญที่สุดคนหนึ่งของเรา เพราะว่าไม่ว่าใครจะสอน ใครจะชี้แนะ ใครจะตักเตือนเรายังไง ก็ไม่เท่ากับที่เราได้สอนตัวเราเอง ชี้แนะตัวเราเอง ตักเตือนตัวเราเอง ขอให้นักเรียนเคารพตนเองด้วย ก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียน ท้ายนี้ ครูขอให้นักเรียนทุกคนมีแต่ความสุข ความเจริญ ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า แล้วก็ขอให้นักเรียนสำเร็จผลในการศึกษาทุกประการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักของครูทุกๆคนนะครับ เนื่องในโอกาสวันไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของโรงเรียนวัดใหม่ผดุงเขตในปีนี้นะครับ คุณครูขอถือโอกาสเป็นตัวแทนของคณะครูทุกท่าน ส่งสารความห่วงใยไปถึงผู้ปกครองและนักเรียนทุกๆคน ขอให้นักเรียนทุกๆคนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวในช่วงสถานการณ์ที่ไม่ปกติในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ปกครองนะครับ ที่มีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนการเรียนการสอนในช่วงเวลานี้ แล้วก็เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นแล้ว เรากลับมาพบกันใหม่ ขอบคุณครับ
สวัสดีท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูเป็นตัวแทนของคณะครูมาอวยพรเด็กๆ เนื่องในวันครู ซึ่งในช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์พิเศษก็คือมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ เราจึงต้องมาพบกันผ่านระบบออนไลน์แบบนี้นะคะ ในช่วงนี้คุณครูก็ขอให้เด็กๆ รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง และก็ตั้งใจเรียน ยามว่างก็ช่วยพ่อแม่ผู้ปกครองทำงานบ้านด้วยนะคะ เมื่อสถานการณ์ปกติแล้วเราก็จะได้มาพบกันและทำกิจกรรมที่โรงเรียนนะคะ ก่อนจากกันคุณครูมีคำกลอนฝากให้เด็กๆคิดถึงโรงเรียนด้วยนะคะ โรงเรียนเราครูขยันตั้งใจสอน เด็กอ่อนน้อมเป็นคนดีรู้หน้าที่ ปลูกต้นไม้กวาดขยะดูเข้าที มีเสรีคิดต่างได้หลากหลายมุม
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวปริชาติสุขพงศ์นักศึกษารางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเป็นศิษย์เก่าดีเด่นของโรงเรียนวัดใหม่ผดุงเขตค่ะ ในวันนี้ดิฉันได้รับเกียรติจากโรงเรียนวัดใหม่ผดุงเขต เป็นตัวแทนศิษย์เก่าในการกล่าวเนื่องในวันครู ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันครูในปีนี้อาจจะแตกต่างจากทุกๆปีที่เคยผ่านมา เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงอาจทำให้ครูและศิษย์อาจจะไม่ได้พบหน้ากันโดยตรง แต่ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ถึงแม้จะไม่มีการจัดพิธีไหว้ครูเหมือนดังเคย แต่ครูและศิษย์สามารถพบกันได้ ทักทายกันได้ ผ่านทางสื่อโซเชียลต่างๆค่ะ และดิฉันเชื่อว่าทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของโรงเรียนวัดใหม่ผดุงเขต ก็ระลึกถึงคุณครูอยู่เสมอ เพราะครูทุกท่านล้วนอบรมสั่งสอนศิษย์ด้วยความรัก ความหวังดี ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ มุ่งหวังให้ศิษย์เป็นคนดีของครอบครัวและสังคม และอยากให้ศิษย์ทุกคนที่เรียนจบ มีอนาคตที่ดี อาชีพครูที่เคยมีใครกล่าวเอาไว้ว่าเป็นแค่เพียงเรือจ้าง แต่สำหรับดิฉัน ดิฉันมองว่า ครูคือผู้ที่สร้างศิษย์จากดินให้กลายเป็นดาวที่เปล่งประกายอยู่บนท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ค่ะ และดิฉันขอใช้โอกาสนี้ในการเป็นตัวแทนศิษย์เก่า ระลึกถึงคุณครูโรงเรียนวัดใหม่ผดุงเขตทุกท่าน ศิษย์ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า และร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภัทรพงศ์ศรีสัน เป็นประธานนักเรียนของโรงเรียนวัดใหม่ผดุงเขต เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดอย่างหนักในตอนนี้ จึงทำให้โรงเรียนไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้ และวันไหว้ครูที่ผ่านมาไม่สามารถจัดพิธีไหว้ครูได้ ถึงแม้จะไม่ได้มาเรียนตามปกติ แต่นักเรียนก็ได้เรียนออนไลน์กับคณะครู พิธีไหว้ครูเป็นพิธีที่ปฏิบัติสืบกันมา และเป็นพิธีที่ขอขมาครูต่อสิ่งที่อาจล่วงเกินไป ครูทุกท่านล้วนอบรมเราสั่งสอนเราด้วยความดีและทุ่มเทแรงกายแรงใจ และอยากให้เราเป็นคนดี และอยากให้เรามีอนาคตที่ดี และหน้าที่การงานที่มั่นคง และครอบครัวที่อบอุ่น และชีวิตที่มีความสุข แม้งานหนักเหน็ดเหนื่อยไม่เคยบ่น สู้อดทนส่งเสริมศิษย์พิชิตฝัน สู้อุตส่าห์สั่งสอนทุกวี่วัน จิตมุ่งมั่นอบรมจิตวิทยา ขอบคุณครับ
เคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ มากราบเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร